ถ่ายแสง
แต่มันก็สวยเหมือนกันเนาะ ที่แบบ มันมันสวยนะ
เนี่ยเนี่ยแสงมันแล้วกัน
ซ่อนอยู่นี่ นี่จุดชมวิวเสม็ดนางชี ไปเฮ้ยวันนี้ พี เอ็ม น้อยว่ะ
ไกลหรือเปล่าก็เลยไม่เห็น
นี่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  นี่ที่จอดรถเสม็ดนางชี ขึ้นไปเลย
เลี้ยวขวา
นี่ ขึ้นรถนะครับ ซื้อตั๋วกัน สี่ร้อยห้าสิบบาท ค่ะ เขาบอกว่านั่งหน้าสองคนใครจะเป็นผู้เสียสละเย่แอวตะล้วน อีดิทโบครับนั่งหน้าครับกลัวฝุ่น อยู่นี่อยู่ที่แม่ เก็บข้างหน้าทีเดียวเลยนะ ไม่โหลเดียว เอาเก็บขาเก็บมือ ยังมันเป็นชุมชนอะ โอ้ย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  นี่ไงวิวข้างหลังนี่ไง โอ้ยสั่นเป็นเจ้าเลย อ่ะสะบัดฝุ่นหน่อย <laughs> น่าจะเอาไอ้โบไอ้เบสอยู่ข้างหน้าว่ะไอ้อยู่ข้างหลังว่ะ นี่เช็ดจากหน้ามือถือ อย่างโหด อย่างสวย น่าจะเป็นบ้านพักนะครับ ข้างในมีเต็นท์ซะด้วย มีคาเฟ่ด้วยนะ วิถียายแอ๋วเซลฟี่ ช่างภาพไม่ง้อผัว
พ่อ พ่อถ่ายรูปไม่ได้ดั่งใจอะ
ดูแล้ว อ๋อตะล้วนนึกว่าจะไม่ออกแดดมาแล้วมาแล้ว เตรียมลงข้างล่างนะครับรอรถ โอ้ฝรั่งทั้งทั้งคันรถเลย <laughs> ไปครับพร้อมลงครับ จริงๆก็คุ้มค่ารถแหละ <laughs> ดูทางดิ ขึ้นเองยากอยู่ รถตะลวนน่าจะขึ้นได้แหละแต่โหยึกยักยึกยักน่าดู มันก็จะสวยประมาณนี้แหละ นี่แหละ ที่อยากดูรถสวนนี่แหละอืมไม่งั้นเราหนักเลยเนี่ยไอ้เบส แน่นตึบเลย ผู้พิชิตเขาเสม็ดนางชีครับ ฝุ่นกัดเลย แต่สวยมาก